เอาละทหารเราต้องไปบุกรัฐอลาสก้าของเอ่อ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ก็ เฮ้ย ไอ้พวกนี่มันก็ใช้เล่นนะเนี่ย ยิง มันหายไปไหนแล้วอะ ใส่เหล็กแป๊บ โอ้ย โอ้ย อืม ชนะแล้ว ยึดได้แล้ว หรือยังเนี่ย ยังยึดไม่ได้แฮะ ยังยึดไม่ได้ โอ้ย โดนยิง